ความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ตรงหน้าวัด เมื่อ
เดชะฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้านายวุฒิพงศ์สุภกรนิต รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีพร้อมด้วยข้าราชการ ทหารตำรวจ องค์กรปกครองส่วนอาสาบ้านวังไผ่ตำบลวังไผ่ อำเภอห้วยกระเจาจังหวัด ที่ทรงห่วงใยพระสงฆ์นิกรชาวไทยในทุกพื้นที่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งทั้งหลายจึงพร้อมใจกันจัดกิจกรรมจิตอาสาตั้งเกี่ยวกับการใช้น้ำอย่างประหยัด และการพัฒนาแหล่งน้ำอย่างยั่งยืน ให้แก่ประชาชนอย่างแท้จริง ปวงข้าพระพุทธเจ้า ธุลีพระบาททรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการ และประชาชนจิตอาสา กิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ บริเวณบ้านวังกันแก้ปัญหาในชุมชน เพื่อสืบสานพระราชปณิธานในการทำ
เอาเอาเอาไม่มีตัวหนังสือเนี่ยสั่งสั่ง สั่งกันดอก คนที่ทำเมื่อวานนะมั้ย
ถ่ายรูปมาเห็นนักโกเอ้า ยกไปดึงกันทำไมอ่ะ